Tough one uh, how and what did you prepare to come to europe for this fan meeting shopping

เด้วยส่วนตัวแล้วผมชอบ p s y c h o l o g ครับเกี่ยวกับจิตวิทยาอะไรอยางเงชอบอ่านหนงสือแนวนี้มาก personally he likes psychological book It's confidential <laughs> Okay, okay, let's see Have How dare you It's confidential Okay, okay

ได้เจอทุกคนในวันนี้นะครับเราสองคนก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาโลงนะครับผมประทับใจมากๆทั้งอาหารทั้งผู้คนแล้วก็แฟนคลับทั้งบ้านเมืองผมรู้สึกว่ามันเป็นอินสปิเรชันให้ผมทําได้ทําอะไรหลายๆอย่างที่ไม่เคยทานะครับผมก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะครับหวังว่าเราจะได้เจออีกนะครับ <c oughs> Uh, this is his first time here in Italy and um, he, he really impressed for everything the food, the city the architecture and um, yeah thank you very much Oh applause oh. ว่าไซเบลลิซิโมแปลว่าแบบหล่อมากๆแบบ you're the most beautiful ค่ะับคสวยมากถ้าเป็นหลายๆคนเช e t e เต้เบลลิซิมีเช e เต้เบลลิซิมีเดพูดด้วยกันเชียนเต้เชเต้เบลลิซิมีเชเต้เบลลิซิมี ที่เราได้ไปที่ไหนไม่ว่าจะแบบแฟนมีที่ไหนก็นตามผมรู้สึกว่ามันเป็นความทรงจําที่น่าประทับใจมากที่คนสองคนที่มาจากเมืองไทยแล้วได้มีแฟนคลับได้มีคนรักที่มาขนาดนี้มันทําให้พวกเราทงสองคนซึ้งใจท,ทุกครั้งครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อยากจะบอกว่าผมอยากจะเก็บความทรงจำครั้งนี้ไว้ในใจขอบคุณทุกคนที่มาเจอก,กันในวันนี้ครับ And he wants to keep this memory for forever and um, hope to see you guys soon. Uh, the character is one in will <laughs> yeah. yeah. I, I think they agree. Thank you. Don't if I don't have ก็ต้องบอกเหต h y e นะผมว่าเขามีทัศนคติในการใช้ชีวิตแล้วก็มุมมองความรักแล้วก็นั่นแหละครับคล้ายๆกับผมอย Um, he, he feels like the character has a life and love attitude She don't want to know uh, I think he's hot enough yeah. How wow. dare you <laughs> It's confidential As for me, I right? so, feel like all the characters are me Even though I'm a little bit like this like มันค <krit> <therapeutic ogan> ือมันอยู่ในผมอะไรเงี้ยรู้สึกว่าทำให้เราเป็นเตกับจัดการกับตัวละครนั้นได้มากขึ้นเขาบอก่ All the characters are inside him แต่มีสิ่งมีตัวละครนึ่งที่สึกว่ามันค่อนข้างที่จะตรงประเด็นตรงจุดเรามากคือลุงจิมมูนาชิเก้นครับเรารู้สึกว่าเขา ได้แบงอะไรเยอะแยะแล้วก็แบกความหวังแขบบองทุกคนไว้จากไม่ว่าจะเป็นทั้งที่บ้านหรือครอบครัวอะไรเงี้ยก็คือมีค่อนข้างจะตรงกับตัวเองอยางเนี่ย <Aww. S 3> There's one in particular which is Uncle j i m in m o o n Like Chicken because this character has carried many expectations of many people around him. Yeah. that hot oh no, it seems like he's doing a he cool really good job even growing, drawing, even, even as much as you Wow Wow okay if you wouldn't mind would you sign it how about กันนะครับอืมแต่เราก็ต้องตอบนะอืม อ่ผมรู้สึกว่าเป็นเรื่องแรกเลยละกันครับเรื่องนิทานพันดาว,วาต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเล่นมาหลายเรื่องนะแต่ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทําให้ทุกคนเนี่ยรู้จักผมมากขึ้นแล้วก็เรารู้สึกว่าเราผูกพันกับเรื่องนี้ To answer, but um, he likes the most of the, the, the part that he played in Nihon Pandao because it's the series that introduced him to everyone. But he plays many, many series before, but he likes this one best. บ้ามีอันเซอร์บิอะไครับผมคิดว่าน่าจะคือพอได้ลองเล่นเป็นโมในเรื่องบทซังเวยเออผมรู้สึกว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ตอนนี้กำลังแบบอินกับเขามากเพราะว่าคาแรคเตอร์เขาแล้วก็หลายๆอย่างมันมันคล้ายๆตัวเราแล้วก็อยากจะโชว์ให้ทุกคนเห็นในด้านคอมเมดี้ของตัวเองนี่แนี่น,ะนี่แหละ Like Mo the most. Um, Mo is in the Osan Love' you have seen before in the trailer. Uh, he's, he thinks that it's very similar to himself. Yeah. Now please give it up for and mix. <laughs> Oh, it seems like he's doing a he really, really good job. Even as, even as much as you. Wow.